ท่านผู้ชมครับผมได้รถ crush gear คันนี้มาจาก Shopee นะครับผมซึ่งผมได้คันนี้เนี่ยมาในราคาไม่ถึงสองร้อยบาทเลยนะครับผมซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่ารถ crush gear เนี่ยจริงๆถูกผลิตออกมาจากบริษัทบันไดณตอนนี้นะครับผมรถ crush gear เนี่ยได้ยกเลิกการผลิตไปแล้วนะครับผมแต่ว่าที่ผมได้มานี่ก็คือเป็นรถ crush gear เหมือนกันแต่ใช้ชื่อคำว่า Speed Gear นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับเผื่อใครจะไปสอยซึ่ง ที่ผมได้มาเนี่ยคือสภาพกล่องนะครับก่อนตอนที่เขาขายเนี่ย ก็เป็นสภาพนี้เลยนะ นะครับตอนที่เขาขายเขาก็จะบอกว่ากล่องมีรอยบุบมีรอยยับนะครับผมตัวนี้จะเป็นงานจีนนะครับของบริษัท Gold Seagull นะครับผมเป็นรูปนกนางนวลสองตัวเนาะ สีแดงกับสีน้ำเงินนะครับผมยี่ห้อ Gold Seagull งานจีนตัวเนี้ยนะครับผมที่ยังแบบว่าหลุดออกมาขายใน Shopee เนี่ยข้างในจะเป็นยังไงนะครับ อันแรกเลยที่ไหลออกมานะครับก็คือมอเตอร์ ต่อมา โอ้โหทุกคน ข้างในแผงนี่ก็คือแบบว่าเป็นสีตามแบบ ฉบับบันไดของแท้เลยนะฮะสีมันแบบตรงตามแบบต้นฉบับเลยเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นแผงอาวุธนะครับผมแผงอาวุธเนี่ยก็จะเป็นสีเลือดหมูนะชมพูเลือดหมูนะครับรายละเอียดตรงร่องอะไรดีมากเลยนะฮะตัวพลาสติกของอาวุธนะครับก็มีความหนาอยู่นะไม่ได้น่าเกลียดนะแต่ว่าตรงรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนนะ มันจะไม่ค่อยเนียนสักเท่าไหร่นะตรงร่องตรงอะไรอย่างเงี้ยฮะ นะครับตามสไตล์งานจีนเนาะ แต่ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะถ้าทุกคนจะเอามาสะสมนะครับ อันต่อมาเป็นในส่วนของ body นะทุกคนนะ body ซี เซเว่น จะเป็นสี ดำ metallic นะไอ้นี่หลุดหรือเปล่านะผมผมผมไม่รู้นะว่าในซองมันแบบมันหลุดหรือเปล่าหรืออะไรนะ ตัดมาไม่เนียนนะครับผม ตัดมาไม่เนียนแต่ถ้าตามร่องตามอะไรผมถือว่างานโอเคนะส่วนล้อนะทุกคนนะล้อจะเป็นประมาณนี้นะคนเฮ้ยทุกคนล้อล้อมันแบบมันไม่เหมือนล้อพลาสติกอะทุกคนอันเนี้ยมันเหมือนเป็นล้อยางมากกว่าเนี่ยผมจับเนี่ยคือแบบ เนี่ย มันเหมือนยางอะทุกคน เฮ้ย ปกติแล้วมันต้องเป็นล้อพลาสติกนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างล้อแท้เนี่ยทุกคนอันนี้ก็คือจะเป็นล้อแท้นะแต่อันนี้ก็คือจะเป็นล้อแบบ เป็นล้อแต่งนะเป็นซีรีส์ดราก้อน เนี่ยทุกคนฟังเสียงดิ เนี่ยคือมันดังแป๊ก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 เนี่ยคือมันมีความแข็งอยู่ไงหรือว่าจะเอาเป็นแบบ ล้อของไดโนสปาร์ตันก็ได้นี่อันนี้ เนี่ย ทุกคนมันมีแบบความแข็งความแบบเป็นพลาสติกนะฮะแต่อันเนี้ย คือมันเป็นล้อจีนแต่ว่าล้อเป็นแบบเป็นยางอะทุกคน เนี่ยบิดได้เลยเนี่ย ว้าว ผมว่าถ้าลองไปใช้เล่นนี่คือแบบว่าน่าจะหนึบมากเลยเนาะ ผมรู้สึกว่ามันเหมือนยางอ่ะทุกคน ส่วนนี้เป็นอาวุธนะครับ เป็นส่วนของ ใบมีดนะครับ ที่ติดกับอาวุธเนาะ อันนี้รู้สึกว่าเหมือนเหมือนกับ เออมันเหมือนเป็นยางอะทุกคนนะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลองเทียบกับของแท้ก่อน ผมมีของแท้อยู่ นี่ไงทุกคน อันนี้เป็น ใบมีดของแท้นะครับ ใบมีดซีเซเว่นอันนี้ก็เป็นออกออกออกกึ่งยางเหมือนกันนะ นะครับ แต่ว่าดูมันมีความแบบกรอบๆหน่อยเนาะ นะครับ เนี่ยเทียบกัน ของแท้นะครับ สีจะออกไปโทนแบบ ฟ้าๆนะครับ โทนขาวๆนะแต่ว่าสีอันนี้เป็นของงานจีน งานจีนก็จะออกเหลืองๆหน่อยนะครับผม นะฮะแต่ว่าความความแบบความ ความแบบบิดงอได้อะผมว่าของจีนเนี่ยบิดงอได้เยอะกว่าเลย ของจีนบิดงอได้เยอะมากเลยทุกคนเนี่ย เนี่ยแต่ของของแท้เนี่ยผมผมยังไม่กล้า อันเนี้ยอันเนี้ย งอขนาดนี้ก็คือตึงแล้วนะ เนี่ย แต่ถ้าเป็นงานจีนนะทุกคนนะเนี่ยโอ้โห มันเหมือนยางไงทุกคนอันเนี้ย อันต่อไปก็จะเป็นในส่วนของแชสซีนะทุกคนนะแชสซีก็ตัวนี้เป็น วี ที แชสซีนะครับผมซึ่งรายละเอียดของตัวแชสซีเนี่ยทำออกมาได้อ่า คือผมว่า มันออกจะแบบ พลาสติกไม่ไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นะฮะตัวแชสซีเนาะแต่ถ้าซื้อไปสะสมได้ นะอันนี้อ่ะเอาเป็นว่างานอันนี้เป็นงานจีนนะด้านในของงานจีนเนี่ยคือต้องบอกเลยนะครับว่าเก็บมาเก็บรายละเอียดมาไม่เรียบร้อยเลยนะฮะ จะมีพวกแบบว่าเป็นรอยแบบ ที่เขาฉีดพลาสติกเข้าไปเนี่ยเต็มเลยนะฮะแล้วก็เป็นรูเป็นกลมๆอย่างเงี้ย นะครับผมตัวเนื้อพลาสติกก็คือไม่สวยเลย ไม่สวยเลยบอกตามตรงนะฮะ ผม รางถ่านเนี่ยตัวเนี้ยคือ เป็นฝาถ่านเนาะเป็นฝาถ่านส่วนด้านใต้ตูดก็ทำออกมาได้ไม่อ่าไม่เลวนะ ทำออกมาได้ไม่เลว ใช้ได้อยู่อันนี้ถือว่าเป็นรางถ่านที่สวยเลย นะครับผมพลาสติกรอย เนื้ออะไรเงี้ยสวยมาก อันนี้เป็นฝานะทุกคนฝา อ๋อมีอันนี้อีกอันนี้ก็จะเป็นตัวเฟืองเนาะเป็นชุดเฟืองตัวรางถ่านเนาะเป็นอุปกรณ์รางถ่าน มีเพลาล้อด้วยมีน็อตมีอะไรเงี้ยครับผม แล้วก็อ๋อ มีคู่มือครับทุกคน คู่มือโอ้ งานจีนมีคู่มือด้วย เออแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นอ๋อสติกเกอร์นะฮะ คือติดเหลืองเลยเหลืองเลยครับ Made in China ปี สองพันสอง นะทุกคนนะหูนี่ก็ผ่านมาแบบ สองสี่แล้วยี่สิบสองปีแล้วทุกคนโอ้แผ่นเนี้ย ว้าว เฮ้ย เฮ้ย หมุนได้ อันนี้เป็นการทำงานของอาวุธหน้านะครับผมก็คือจะเป็นแบบแนวกระแทกอย่างนี้นะฮะ อันนี้ผมประกอบมาเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบด้านหลังนี่ก็คือแบบว่า ทำออกมาได้แบบว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะไม่เนียบนะฮะ งานจีนนะครับผมจะประมาณนี้นะงานจีน ฮะดูรูดูอะไรเงี้ยครับยังแบบ มีบินบินหน่อยนะทุกคนนะ อืม ทุกคนครับตอนแรกผมใส่อาวุธไม่ได้นะเพราะว่ามันติดรางถ่านนะผมดันขยับรางถ่านมาข้างหน้าเยอะเกินไปนะครับตอนนี้ผมขยับมาข้างหลังนะใส่รูที่สองเนาะ อืม ฝืนฝืน เสียวหักมากเลย โอเคทุกคนผมในที่สุดผมก็ใส่ได้นะ ก็ถามว่าใส่ยากไหมมันก็ไม่ค่อย ยากเท่าไหร่ผมอาจจะใส่แบบผิดท่าก็ได้แต่ว่าอันนี้ผมใส่ลงมาแล้วนะ ก็โอเคนะอันนี้ ปึ๊บ อืม ปึ๊บ อ่าโอเคลงมาละ เรียบร้อยทีนี้ก็เหลือแต่ body นะทุกคน body ผมก็จะประกอบลงไปอย่างนี้เลย อ๋อต้องยึดน็อตด้วยนี่ ว้าว สวยเลยทุกคน ทีนี้ก็เหลือแต่เล็บล้อนะฮะ ตัวเล็บล้อ ทุกคนครับในที่สุดก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการประกอบ ซี เซเว่น คันนี้นะครับผม Speed Gear Crush Gear ของ Gold Seagull นะครับเป็นงานจีนนะครับสิบคะแนนผมให้คันนี้แปดคะแนนนะครับเนื่องจากว่ามันมีแบบวัสดุนะครับบางส่วนหรือบางชิ้นเนี่ยคืออ่ามันทำมาแบบไม่ไม่ไม่ค่อยจะลงล็อกกันสักเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นอาวุธหน้าเนี่ยอย่างเงี้ยส่ายมากเลยนะทุกคน อ่าจุดขยับตรงนี้มันส่ายมากเลยนะแล้วก็พวกแบบชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนนะครับมันจะมีแบบเหมือนกับว่าเป็นรอยที่เขาฉีดพลาสติกมาแล้วก็เป็นรอยเหมือนกับตัดแต่งมาแบบไม่ไม่ไม่ค่อยเรียบร้อยเนาะแต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคนะถ้าสมมุติว่าจะซื้อไปสะสมกันอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับในราคาประมาณสองร้อย สองร้อยหน่อยๆนะ ในราคาตอนนี้ผมไม่รู้นะว่าเขาอัพไปเป็นเท่าไหร่นะครับแบบแต่ว่าอันนี้ผมแนะนำเลยงานดีมากนะครับผมในราคานี้นะครับครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมมีอะไรสอบถามก็คอมเมนต์บอกมาแล้วกันนะครับ